ไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของศาลปกครองที่ตอนนี้ก็มีมติไม่ไต่สวนฉุกเฉินในมติคณะรัฐมนตรีนะคะให้จ่ายเงินเยียวชดเชยผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองส่วนทางด้านของบุตรสาวของพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะคะก็ยื่นเอกสารรับเงินเยียวยาโดยออกมาระบุด้วยนะคะว่าการฟ้องศาลของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นการขัดขวางการปรองดอง นางสาวคติยาและนางสาวกิตติยาสวัสดิผลนะคะซึ่งเป็นบุตรสาวของพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงอดีตผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกก็ยื่นเอกสารรับเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองที่บ้านราชวิถีเมื่อวานนี้ค่ะโดยระบุว่าการจ่ายเงินเยียวยาครั้งนี้จะเป็นเส้นทางในการเดินหน้าสู่ความปรองดอง ส่วนการที่พรรคประชาธิปัตย์ปกครองพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นศาลปกครองเพื่อระงับการจ่ายเงินเยียวยานั้นก็ถือว่าใจดำเพราะว่าเป็นการขัดขวางการเข้าสู่ความปรองดองไปฟังเสียงคุณเดียกัน
ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าตัวเขาเองก็คือออกมาทำประชาธิปัตย์เองก็เท่ากับว่าออกมาขัดขวางการที่จะเยียวยาบุคคลที่ออกมาเรียกร้องนะตอนนั้นด้วยซึ่งเดียวว่าสังคมน่าจะเห็นได้แล้วค่ะว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นยังไงคือแม้แต่ขนาดนี้คือสูญเสียกันไปมากขนาดนี้แล้วคุณยังแบบไปยื่นเรื่องศาลปกครองแบบ ยังรู้สึกเหมือนแสดงความใจดำมาเดียไม่รู้จะพูดยังไงนะคือตอนนี้เหมือนเดียมีความรู้สึกว่าบ้านเมืองมันกำลังจะนำไปสู่การปรองดองมันกำลังจะไปได้สวยแล้วเมื่อได้เงินส่วนนี้ไปเนี่ยผู้ที่สูญเสียมาเขาก็มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่ความปรองดองได้เดียเชื่อว่าอย่างนั้นแต่พอพรรคประชาธิปัตย์มาทำอย่างเงี้ยเหมือนคุณต้องการให้ไม่เกิดความปรองดองขึ้นในสังคมหรือไง
ส่วนทางด้านของนายสาธิตปิตุเตชะสสระยองพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ได้กล่าวถึงผลการยื่นคำร้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีที่ให้เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุชุมนุมทางการเมืองในระหว่างปี 2548 ถึง 2553 โดยระบุค่ะว่าศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเป็นต้องเรียกมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวมาประกอบการพิจารณาคำร้องแต่ศาลจะไม่ไต่สวนฉุกเฉินเนื่องจากเห็นว่ายังมีขั้นตอนอีกนะคะก่อนที่จะจ่ายเงินชดเชยจึงยังไม่มีเหตุฉุกเฉิน สำหรับคดีหลักที่ขอให้ศาลเพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 มีนาคมนายสาธิตระบุว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง ส่วนนายพิพัฒน์ชัยไพบูลย์โฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะได้กล่าวถึงการที่นายสาธิตบอกว่าการเยียวยาผู้เสียชีวิตจำนวน7,500,000 บาทเนี่ยมันมากเกินไปโดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์อย่าตีค่าชีวิตคนเป็นตัวเลขลูกที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูกภรรยาที่ต้องสูญเสียสามีเพราะการกระทำอย่างอำมหิตของภาครัฐจะตีค่าคำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้นายยงยุทธวิชัยดิษฐ์รองนายกรัฐมนตรีนะคะก็คาดว่าจะเริ่มมีการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองได้ภายใน 1-2 สัปดาห์ซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินโดยจะจ่ายเป็นเงินสด3 ล้านบาทส่วนที่เหลือก็จะให้เลือกระหว่างการจ่ายเป็นรูปแบบพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าจะเป็นสลากออมสิน ส่วนทางด้านของผู้ประกอบการและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ก็จะมีการพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 12 มีนาคมนี้ค่ะ